สุดยอด เยาวชนรุ่นนี้มีความกล้าแสดงออกไม่ว่าจะเป็นทางด้านการร้องและด้านการเต้นโอ้โหนี่รับรางวัลไปเลยอะไรรู้ป่ะเนี่ยรับไว้ก่อน แกะดูสิอวดเพื่อนเพื่อนจะได้อยากเต้นบ้างโอ้โหอวดอย่างนี้เพื่อนก็ไม่รู้อยู่ดีอะไรอ่ะ แกะเลยแกะแกะลองดูสิอะไร เออเพื่อนจะได้รู้สึกว่าอยากได้บ้าง อ๋อ อุ้ยสีชอบเลย สีชอบเลยด้วยครับผม เอามาคุยกันตรงนี้เร็ว สำเนียง สำเนียงคนบ้านเดียวกันเลย เมื่อกี้ถามอะไรพี่นะ จำครูตุ้มได้ป่ะครูตุ้มจำได้ครูตุ้มป้าพี่เลย
ก็ ว่า วันนั้นน่ะหนูไปดูพี่ตั้มที่คอนเสิร์ตเนี่ยที่แข่งเดอะสตาร์แล้วไปเจอคุณตุ้ม ให้บัตร
ให้บัตรมามาทำไม
วันนั้นน่ะที่จะไป ตรงลาดลีอะโรงยิมอะ
เอางี้ไว้ไลน์คุยกันไหม ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ถาปนาคม
อยากใช้เด็กชายหรืออยากใช้เด็กหญิง
สองแบบ
โอ้ เด็กสมัยนี้กล้าแสดงออกเป็นอะไรก็ไม่ผิดทั้งนั้นขอแค่เป็นคนดีก็พอถูกต้องป่ะ
ถูก
ถูกค่ะสักเลิกเลิกเดินไปหนึ่งทีเลิกเลิกเดินไปนั่งเดินสวยๆไปนั่งหนึ่งทีขอบคุณมากค่ะสวยๆ อ่า เด็กชายสมัยนี้กล้าแสดงออกจริงๆอ่าเหมือนเธอได้มงกุฎไปแล้ว สวยงามนะครับผมเต้นอย่างสวยงามและได้กระเป๋าที่สวยงามไปด้วย เอาละฮะตอนนี้เรารู้ไหมแล้วว่าเรายืนกันอยู่ตรงไหน ไม่รู้นี่ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่หน้าบูธของ All About Radiation Radiation แปลว่าอะไรครับผม นิ่งสงัด มันแปลว่ารังสีครับผมรังสีนี่ ถ้าเราก้าวเท้าออกจากบ้านมาตอนเช้าเจอแดดปั๊บเราเจอรังสีอะไรเป็นอย่างแรกครับผม ใครตอบได้บ้าง ยู วี นะฮะพี่ก็รู้แค่นี้แหละ อ๋อเราเล่นมันจะมีในไมโครเวฟใช่ไหมรังสีต่างๆใช่ไหมเครื่องสแกน มันอยู่รอบตัวเราบางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ต้องเริ่มรู้แล้วเพราะเด็กวิทย์ทั้งนั้นเลยที่อยู่ตรงนี้กับพี่ใครที่เรียนวิทย์ได้เกรดสี่ตลอดมีไหมฮะ ไหน โอ้ จริงๆอนาคตของชาติพี่ฝากความหวังไว้ด้วยนะ ฝากความหวังไว้ด้วยว่าชาติเราจะได้แบบมีนักวิทยาศาสตร์เก่งๆเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วที่จะอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับผมขอบคุณน้องๆมากๆที่มานั่งด้วยกัน น้องทำตาแบบว่าไม่
อิจฉาละสิทำไมไม่ยกมือตอบให้ได้ล่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็น คำถามที่คุณตั้มเตรียมไว้
ใช่ครับ มาถามน้องๆเองเลยว่า พี่เป็นเดอะสตาร์รุ่นที่เท่าไหร่
เอาแล้ว
คือ
หนักใจหนักใจ
บอกก่อนว่าคือตอนแรกอ่ะที่พี่ตั้งคำถามเนี้ยพี่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะออกมาน้องจะรู้จักพี่หรือเปล่า
ดังขนาดนี้รู้จักสิจ๊ะ
อ่ะนอกจากพี่จะเป็นเดอะสตาร์รุ่นที่เก้าแล้วพี่หมายเลขอะไร
เออ ใครรู้ใครรู้อย่าเพิ่งตะโกนออกมาเผื่อคนอื่นไม่รู้
นอกจากพี่จะหมายเลขแปดแล้ว พี่นามสกุลอะไร
โอ้ยรู้กันหมดเลยอะ
โอ้
ยากยาก
ยังไม่ยากพอใช่ไหม
ยังไม่ยากพอ
และนอกจากพี่จะนามสกุลโพยิ้มแล้วพ่อพี่ชื่ออะไร
เอาสิพ่อก็มา
ฮะ อะไรนะ ล้อชื่อพ่อเราไหมอ่ะเดี๋ยวเราเล่นเราเล่นชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ผิดครับ ฮะ ถูกต้องมาเลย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 โอ้
มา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  งั้นต้องตอบให้หมดถูกไหมที่ถามไปทั้งหมดจำได้ไหมล่ะเนี่ย
จำได้ผมจำได้
อ่า
ผมเป็นเดอะสตาร์เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไงหลังคนที่เท่าไหร่ครับ
อ้าวงง
อันนั้นหมายเลขอ่ะเดอะสตาร์รุ่นอะไร หมายเลข อ่านามสกุล พ่อชื่อ หลอชื่อพ่อเราทำไม โอเคถูกต้องครับผม
แจกเลยค่ะ
เออ
เซลฟี่
อ่า
แล้วเราก็เป็นส่วนเกินอยู่ดี
ฮะโอ้ยไม่เกินมาถ่ายด้วยกันได้
อ่ะได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางบูธสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือปสนะคะและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนได้จัดขึ้นนะคะน้องๆคนไหนบอกว่าอยากจะมีความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยนะคะ และก็แน่นอนค่ะนอกจากจะมีสาระความรู้แล้วนะคะเรายังมีเป็นความบันเทิงทุกๆวันด้วยวันนี้เจอกันนะคะกับคุณตั้มวราวุธ พรุ่งนี้ก็มีศิลปินมาเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีมาทุกๆวันนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเลย อ่ะมองกล้องนี้นะคะ หนึ่ง สอง อ่าขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยน้องตั้มนะคะ ขอบคุณมากๆวันนี้มอบความสุข
ได้ ต่อเลย ไม่ได้แต่มองเลย รังสีที่มีในชีวิตประจำวันก็ใกล้ๆตัวผมเลยก็มันเป็นรังสี ยู วี หรือว่าในบ้านเนี่ยก็จะมีพวกไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งที่จริงแล้วเวลาเราไปไปตรวจอะในใน ใช้รังสีแบบสแกนร่างกายพวกเขาเรียกว่าอะไรเอ็กซเรย์ต่างๆซึ่งมันก็เป็นรอบตัวแต่ เราอ่ะไม่ค่อยรู้โทษของมันมากเรารู้แต่ผลประโยชน์แต่ว่า อะไรที่มันมากไปผมคิดว่ามันก็จะเป็นโทษเหมือนกันอย่างเช่นไมโครเวฟเนี่ยมันก็จะมีข่าวปัญหาเกี่ยวกับการระเบิดต่างๆมากมายก็มันก็น่ากลัวเหมือนกันแล้วก็ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งรอบตัวที่เราพอรู้มาบ้าง ผมกับตัวเองก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ ก็เคยไปหาหมอการเอ็กซเรย์ใช้ไมโครเวฟนะครับผมแล้วก็อย่างรังสีที่เจอกับผิวเราเราดำเลยเนี่ยบางทีเราทากันแดด ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็จะเป็นทั่วๆไปที่เรารู้บ้างแต่ว่า หลังๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไปเข้ากับสิ่งที่ทางในเหมือนกันหลังๆก็แบบว่ามีระวังตัวเองมากแล้วก็เรียนรู้ดูจากหนังบ้างอะไรบ้างอะไร
อยากให้ตั้มช่วยแนะนำหน่อยค่ะเกี่ยวกับการเรียนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของวิทยาศาสตร์
เพราะว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นวิชาที่ มันจับต้องได้จริงๆแล้วมันก็มีการ เขาเรียกว่ามีการทดลองแล้วก็มีการ สิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดคือมันหนึ่งมันไม่น่าเบื่อในการเรียนแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราสามารถ เอ่อทดลองหาข้อเท็จจริงได้จริงๆมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เป็นการเรียนที่แบบว่าเฮ้ยเรียนไปไม่รู้จะได้ใช้อะไรวิทยาศาสตร์มันอยู่รอบตัวเรารอบตัวเราไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนแสงไฟต่างๆหรือว่าอะไรที่อยู่รอบตัวเราหรือรังสีต่างๆมันคือวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสิ่งใกล้ตัวแต่ เราจะเอาสิ่งใกล้ตัวพวกนี้มาพัฒนาให้มันเป็นอะไรต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าการเรียนวิทยาศาสตร์อันนี้ฝากเด็กไทยว่าอยากให้น้องๆตั้งใจเรียนเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าการเรียนวิทยาศาสตร์มันน้อยแล้วก็การที่จะเอาวิทยาศาสตร์มาพัฒนาให้มันเกิดประโยชน์ในอนาคตมันดีขึ้นเนี่ยมันก็น้อยเพราะฉะนั้นแล้วตัวแทนคนไทยคนหนึ่งก็อยากให้เยาวชนเราเรียนวิทยาศาสตร์เยอะเพื่อเอามาพัฒนาเกี่ยวกับประเทศชาติของเราหรือเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่มันล้ำแล้วก็มันมันสามารถช่วยให้อำนวยความสะดวกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากด้วยครับ ครับ ครับ
ที่เราขึ้นรถกัน
ปีใช่ไหม